สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ 21 นะครับ วันนี้เนี่ยจะ เป็น Mission Impossible นะครับ mission ใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารจีนนะครับ โอ้โห นี่สวยงามอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามี เป้าหมายนะครับ ให้เสร็จภายใน 60 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วนะครับ อันนี้รื้อถอนมานะรื้อถอนมาเมื่อวาน นะครับ ทุบรื้อนะครับนี่เพราะว่ามีการ รีโนเวทเนาะรีโนเวทก็เลยต้องทุบรื้อบางส่วนออกไปนะครับ ทีนี้จุดเมื่อกี้ที่เห็นนะครับ ก็เป็นที่นั่งทานอาหารตรงนี้ จริงๆมี 2 ชั้นนะ เดี๋ยววันอื่นๆ จะพามาดูชั้นที่ 2 นะครับ อันนี้เราต้องทำพื้นนะ ให้มัน นี่ครับพื้นครัวนะครับ พื้นครัว ให้มันเป็นแบบเข้ากันนี้นะครับ ดังนั้นก็เลยต้องนี่นะครับ รื้อไปส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นน่าจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเก่านะนี่อันนี้เดี๋ยวเราเสริมพื้นให้มันมาเท่ากันตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวใช้แผ่นพื้นสำเร็จรูปนะ แต่นี้ทำฐานวางซะก่อนนะเพราะว่าอันนี้มันสูงมากนะ ประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะ ของเดิมนะเขาใช้อิฐมวลเบานะครับ อิฐมวลเบาวางซ้อนกัน นี่นะวางแบบนี้ ครับก็ น่าจะเปลืองปูนนะ แล้วก็เปลืองอิฐด้วยแพงครับ ก็เราใช้วิธีที่ถูกกว่าครับส่วนทางนี้ก็เป็นห้องอาหารเนาะห้องอาหารนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ ทำการเนรมิตนะ ทั้งหมดนี้ให้เป็นแบบในภาพนี้นะ แต่ว่าเนี่ยเป็นแค่ชั้นล่างนะครับ ชั้นล่างนะอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงส่วนที่เรากำลัง จะทำขึ้นมานะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการตกแต่งสไตล์จีนนะ สไตล์จีน อันนี้คนจีนออกแบบมานะครับ แล้วเป็นเหมือน hot pot นะ hot pot นะบะชวงฮงนะ ผมก็ไม่รู้อ่านไม่ถูกนะครับ เจ้าของนั้นเป็นคนจีนเลยนะครับ แต่ว่าเรามีหน้าที่นะครับ แกะแบบนะ แล้วทำให้ได้ตามแบบแล้วก็พร้อมกับทำตามความต้องการของลูกค้าด้วยเพราะว่าลูกค้าบางทีก็ไม่ได้เอาตามแบบ 100%นะครับแล้วแบบมันก็อาจจะไม่ได้เป็นตามนั้น 100%ครับ อันนี้ก็เป็นกระจกนะเป็นห้องต่างๆ ส่วนวัสดุเนี่ยเป็นวัสดุพิเศษนะ มีเฉพาะประเทศจีนเท่านั้นนะ เดี๋ยวคอยดูนะครับว่าฝ้าแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะทำออกมาแล้วสวยไหมนะครับอ่ะกลับมาดูตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ มาดูนี้รอบนึง ส่วนนี้ก็คือส่วนที่เป็นสวนนะนี่นะครับ แล้วก็ส่วนนี้เดี๋ยวเราทำฝ้าเพดานเสร็จเราก็จะปิดแล้วก็ทำ เหมือนเป็นแท่งแดงๆเมื่อกี้ตกแต่งนะ ส่วนตรงนี้ไม่ต้องทำอะไร แต่อย่างไรก็ตาม ตรงนี้ต้องปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะครับปูกระเบื้องใหม่หมดเลย แล้วก็เรื่องฝ้าก็มีฝ้าที่ไอเดียสวยๆนะครับ หลายแบบนะ เป็นฝ้าซ่อนไฟนะมีไฟหลืบนะครับ ก็เดี๋ยวคอยดูนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นบันไดนะ ซึ่งของเดิมเนี่ย เขาปิดไว้นะ พอปิดไว้ทีนี้เราก็เลยต้องรื้อบันไดนี่นะครับรื้อบันได ไม่ใช่รื้อบันไดรื้อพื้นเพื่อทำช่องบันไดขึ้นไปจากตรงนี้นะไปชั้นบนนะซึ่งเดี๋ยววันหลังผมไปดูชั้นพาไปดูชั้นบนนะครับว่าชั้นบนเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องครัวนะพวกนี้เราต้อง รีโนเวทแล้วตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะครับเป็น Mission Impossible นะครับมีเวลา60วันนะทำไม่เสร็จนี่จะโดนปรับเอาด้วยนะเอาละ รบกวนท่านที่เป็น แฟนๆรายการช่องของเรานะช่วยเชียร์ช่วยลุ้นด้วยนะครับว่าจะทำเสร็จทันหรือเปล่านะโอเคงั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับส่วนคลิปอื่นๆเนี่ยเดี๋ยว คอยติดตามชมนะครับเราจะอัปเดตทุกวันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับแต่ว่า วันนี้ก็คืบหน้าไปน้อยเหมือนกันเพราะว่ามัวแต่สั่งของมาก็ได้ก็เที่ยงแล้วนะครับ ก็กว่าจะมาส่งนะตรงนี้มันก็ ในเมืองซะด้วยนะครับ โอเคถ้างั้นคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนมี คอมเมนต์มีคำถามนะครับใส่ไว้ใต้คลิปนะครับสวัสดีครับ